<coughs> สวัสดีครับผู้เล่น Duel Links ทุกคนครับ วันนี้เนาะก็เป็น เอ่อคลิปวิดีโอสอนไกด์ครับผมในการเล่น Rush Duel นะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปล่าสุดที่ทำไกด์เกี่ยวกับเกม Duel Links นะครับเป็นอันที่เท่าไหร่นะแต่ว่าน่าจะอันที่สี่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยคลิปนี้นะครับเราจะมาเอ่อ ทำอย่างอื่นนะครับนอกจากคอนเทนต์ของ Speed Duel นะครับผมไปลองเล่นเป็น Rush Duel กันแทนนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เล่น Rush Duel มาตั้งแต่มันออกมาของ Go Rush มาแรกๆนะผมไม่ไม่ได้ทันช่วงเล่น Rush Duel ช่วงแรกๆนะครับซึ่งสำหรับตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าสนุกมากแล้วมันมันมีอะไรมากกว่าที่เรานะครับผมเล่นใน Speed Duel เยอะเลยทีนี้นะครับผม อ่าผมจะอธิบายก่อนนะครับว่า Rush Duel คืออะไรนะครับผม Rush Duel นี่คืออีก format หนึ่งนะครับผมซึ่ง format ของ field card เนี่ยมันจะเหมือนกับ Speed Duel เลยก็คือมันจะมี สาม อันนะครับแต่ว่าสิ่งที่นะครับผมเอ่อ Rush Duel ไม่มีแต่ว่า Speed Duel มีเลยก็คือเรื่องของการ negate นะครับผมพวก Effect negate card Effect อะไรประมาณเนี้ยคือ Rush Duel มันจะไม่มี ดังนั้นในการเวลาที่เรารำนะครับผมเนาะของ Rush Duel เนี่ย มันจะง่ายมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าอีกฝ่ายเขาจะไม่ได้ขัดอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมเนาะอีกอย่างหนึ่งที่ Rush Duel ไม่มีเลยก็คือเรื่องของ เอ่อ พวกมอน synchro นะครับผมหรือว่ามอนต่างๆ พวกมอนลิงก์มอนเอ็กซิสอะไรอย่างเงี้ย Rush Duel มันจะไม่มีนะครับ แต่ว่า สิ่งที่แลกมาเลยก็คือ Rush Duel เนี่ยมันจะจบมากอ่ามันจะจบไวขึ้นนะด้วย gameplay แล้วด้วยกฎต่างๆนะครับผมที่มันจะ อ่าไม่แทบแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ที่นี้เนาะ ผมจะมาอธิบายว่าสิ่งที่ Rush Duel มีนะครับผมแล้วก็ Speed Duel หรือมากดกดอ่า Master Rule เนี่ยไม่มีคืออะไรนะครับสิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คืออย่างแรกครับผม Monster และการ์ดทุกใบนะฮะมันจะมีเอฟเฟกต์ นะครับผมซึ่งบางใบไม่มีเอฟเฟกต์แต่เอฟเฟกต์ที่ผมจะหมายถึงเลยก็คือเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะมีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเนาะการ์ดทุกใบเนี่ยที่เขาที่เขามีเอฟเฟกต์นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ สอง อัน อย่างแรกเลยคือ requirement นะครับผม requirement คือเงื่อนไขการใช้สกิลนะครับผมสกิลหมายความว่าอะไร หมายความว่า requirement เป็นเงื่อนไข ถ้าเราทำได้นะครับผมเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ monster ได้ ซึ่งมันจะแตกต่างกันกับเอ่อ Master Rule ตรงที่ว่าการ์ดของ Master Rule นะครับผมเนาะ มันจะมีเอฟเฟกต์เลย ซึ่งเอฟเฟกต์มันอาจจะเสีย cost หรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แต่ว่ามันจะไม่มี requirement หรือเงื่อนไขตรงนี้ แต่ว่าในทางกลับกันครับผมใน Rush Duel นะครับ การ์ดส่วนใหญ่นะครับผม มันจะมีเงื่อนไขการใช้ตัวอย่างเช่นนี่ครับ การ์ดใบนี้เนาะอ่า Dragon's Inferno เนี่ยเขาบอกว่าเงื่อนไขก็คือถ้าเรามี monster เผ่ามังกรหงายหน้าอยู่บนสนามเอฟเฟกต์ก็ผมเราสามารถทำลายการ์ดเวทกับดักฝั่งตรงข้ามบนสนามได้หนึ่งใบอ่ะอะไรประมาณนี้ หรือจะเป็นการ์ดจาก Illusion ก็คืออ่าเราสามารถส่งนะครับผมการ์ด monster เผ่ามังกรเลเวลเจ็ดหรือมากกว่าจากบนมือลงสุสานเอฟเฟกต์ก็คือจะลดพลังโจมตีของ monster บนสนามฝั่งตรงข้ามครับผมเนาะสองใบอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งการ์ดส่วนใหญ่มันจะมีเงื่อนไขการใช้ แต่ว่าการ์ดบางใบก็ไม่มีตัวอย่างเช่นนี่ครับอ่าการ์ดมัน polymerization นะก็คือเงื่อนไขครับไม่มี เอฟเฟกต์ก็คือฟิวชั่นปกติไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวอาจจะเป็นใบนี้ครับผมอ่า negate attack คือเงื่อนไขเมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีครับผมอ่าเอฟเฟกต์ก็คือ negate การโจมตีไม่มีอะไรมากครับ ซึ่งเงื่อนไขของการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันอาจจะทำให้ เราเสียเปรียบหรืออาจจะได้เปรียบอันนี้แล้วแต่ deck นะครับผมเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับการทิ้งการ์ดหรือโม่ top deck อะไรประมาณนี้มากกว่านะครับอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เอ่ออย่าง Speed Duel หรือ Master Duel ไม่มีเลยก็คือกฎพิเศษนะผมในการ normal summon นะผมก็คือ ในของ Rush Duel ครับผมใน format ปัจจุบันนะครับผมมันมีแค่การนะครับผม Fusion แล้วก็ normal summon แล้วก็ Special Summon นะครับผม สิ่งที่มันเหมือนกันเลยก็คือ ในเกมนี้นะครับผมคุณสามารถ Special Summon กี่ทีก็ได้เหมือนใน Master Duel นะครับแต่ว่าของ Rush Duel เนี่ยกฎที่เพิ่มมาเลยก็คือ คุณสามารถนะครับผม normal summon กี่ทีกี่ทีก็ได้โอเคนะครับตัวอย่างเช่น ใน Speed Duel เนี่ยที่เราเล่นกันใน Duel Links นะครับผมนะครับผมเราสามารถ normal summon ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่ง turn ถูกไหมครับแต่ว่าใน Rush Duel เนี่ยคุณสามารถ normal summon กี่ทีก็ได้ ตัวอย่างเช่นอ่ะผมหยิบการ์ดขึ้นมานะครับผมอ่ะทีนี้มาลองดูกัน อ่ะผมหยิบการ์ดขึ้นมาปึ๊บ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  นะผมผมมีมอนเลเวลหนึ่งเลเวลสองก็เลเวลสี่ใน turn นี้ผมสามารถลง monster นะผมแบบ normal summon ได้สามใบก็คือหนึ่งใบสองใบสามใบหมอบการ์ดหนึ่งใบจบ turn อย่างนี้ได้เลยนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้ววิธีการลงมอนใหญ่ก็เหมือนเดิมครับผมบูชา monster ลงมาได้ปกติ อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะครับผมอ่ะทีนี้ ผมจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับว่าโอเค แล้วถ้ามันแตกต่างกันมัน normal summon ได้หลายครั้งแล้ว win condition หรือเงื่อนไขการชนะของแต่ละ deck เนี่ยมันเป็นยังไง เงื่อนไขการชนะเลยก็คือคุณต้องนะครับผมทำ life point ของฝ่ายตรงข้ามจาก หกพัน ให้เหลือศูนย์อันนี้คือวิธีการชนะที่โอเค ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจพร้อมกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำอย่างนั้นเนี่ย เราควรจัด deck ยังไง แล้วเราควรทำแบบไหนให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด แน่นอนครับใน Rush Duel เนี่ยสิ่งที่ทำยากมากๆเลยคือการทำให้ life point ฝ่ายตรงข้ามจาก หกพัน เป็นศูนย์นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเขามีการ์ด monster บนสนามเยอะในสภาพตั้งป้องกันเนี่ยเราจะโจมตีฝ่ายตรงข้ามยังไงให้มันเข้าศูนย์เพราะว่าทุก turn เนี่ยนะครับอีกกฎหนึ่งของ Rush Duel เลยก็คือทุกๆ turn เนี่ยไม่ว่าบนมือไม่ว่าบนมือของคุณจะมีเท่าไหร่ แต่ในช่วง draw phase คุณต้อง draw จนกว่าจะครบ ห้า ใบนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายเนี่ย field โล่งถูกไหมครับ แต่ว่าเขาหยิบการ์ดขึ้นมาปุ๊บอ่ะเขาได้ monster เขาได้ monster มาอย่างเงี้ยครับสามใบเขาสามารถหมอบการ์ดสามใบในสภาพตั้งป้องกัน แล้วถ้าคุณมี monster หนึ่งใบนั่นหมายความว่า turn ต่อไปคุณไม่สามารถจบได้ถูกไหมครับมองมองแค่นี้ก่อน ก็คือเขาสามารถสแปมหมอบการ์ดได้เรื่อยๆ ถ้ามอนเขาถ้ามอนของฝ่ายตรงข้ามเขายังมีอยู่ใน deck นะครับหรือว่าบนมือเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าคุณมองว่าโจมตีปกติเนี่ย มันอาจจะยากแน่นอนครับ win condition ของเกมนี้นะครับผมซึ่งผมลองวิจัยมาแล้วมันจะมีอยู่ประมาณ สาม อย่างนะครับผม สาม อย่างที่คุณควร คุณจำเป็นที่จะต้องรู้เกี่ยวกับการเล่น Rush Duel เลยก็คือ อันที่ หนึ่งครับ ถ้าคุณอยากชนะง่ายๆ deck คุณควรมี การโจมตีแบบทะลุ def ป้องกันครับ แน่นอนครับ ในการเล่น Rush Duel เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายเราส่วนใหญ่นะครับผมมักจะตั้ง monster spam นะครับผมมีมากเท่าไหร่ก็แปะสแปมในในสภาพตั้งป้องกันนะครับเพราะว่าเราไม่อยากถูกโจมตีถูกไหมครับแน่นอนว่ายิ่งมีมอนเยอะมากเท่าไหร่เรายิ่งตายยากมากขึ้นเท่านั้นดังนั้น stat ที่เกี่ยวกับการ stat ที่เกี่ยวกับการนะครับผมโจมตีทะลุป้องกันเนี่ยเป็น stat ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก monster ใบไหนมี stat นี้ นับได้เลยว่าเป็น monster ที่ มีประโยชน์สูงมากๆนะครับผมนะเพราะว่าการตีทะลุ life เนี่ยอ่ะทะลุ def ไปเนี่ยโดน life นะครับผมมันทำให้เราชนะเกมง่ายมากขึ้นถูกไหมฮะอันที่สองครับสิ่งที่เราควรมีในทุก deck เลยก็คือการ์ดยิงแผงหลังครับแน่นอนครับนอกจาก monster ฝ่ายตรงข้ามเขาจะมาแบบว่า หมอบหมอบหมอบกันไว้นะครับผมแน่นอนว่าแผงหลังฝ่ายตรงข้าม เขาก็จะมีเหมือนกันตัวอย่างเช่นผมเนี่ยผมจะใส่แผงหลังไว้สี่ใบถูกไหมครับการ์ดกับดักเลยเพราะว่าการ์ดกับดักส่วนใหญ่ครับผมมันสามารถพลิกเกมได้มากเลยนะครับเนาะ หมายความว่ายังไงตัวอย่างเช่นอีกฝ่ายครับอีกฝ่ายเขาหมอบการ์ดเนี่ยสามใบนะผม monster สามใบการ์ดกับดักหนึ่งใบเนี่ยเราอาจจะมองว่า หมอบหนึ่งใบไม่น่ามีประโยชน์มั้งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะหมอบการ์ดแล้วยื้อ turn ต่อไปแล้วเขาจะแบบ combo เขาจะลง monster ตัวใหญ่หรือเปล่ามามาพลิกเกมเราอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าดังนั้น สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ การยิงแผงหลังครับการยิงแผงหลังผมแนะนำว่าทุก deck ควรติดการ์ดยิงแผงหลังไว้ซึ่งแต่ละ deck มันอาจจะใช้การ์ดไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ผมมองว่าทุก deck เนี่ยมันจะต้องมีการ์ดประจำธีมของมันเนี่ยเกี่ยวกับการเอาแผงหลังฝั่งตรงข้ามออกดังนั้นถ้าคุณฝึกเล่น Rush Duel นะครับผมสิ่งแรกที่ควรคิดถึงเลยก็คือ คุณมีการ์ดแผงหลังหรือเปล่าโอเคยิงแผงหลังคุณมีไหมนะครับต่อมาเลยก็คือนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับแผงหลังเหมือนกันนะครับผมข้อที่สามเลยก็คือทุกคนควรหาการ์ดนะครับผมแผงหลังมาไว้ไม่ว่าจะเป็นลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าการหยุดพลังการโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับผม ไอ้ง่ายๆนะผมผมจะรวมไว้ว่ายิงแผงหลังต้องมีการ์ดแผงหลังเราก็ต้องมีเหมือนกันและข้อสุดท้ายครับผมเนาะก็คือทุก deck นะครับผมควรมีการ์ดที่สามารถ buff พลังโจมตีตัวเองได้หรือนะครับสามารถลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้เช่นกันอ่า พอเข้าใจไหมครับเพราะว่า หลาย deck เนี่ยเขาจะยืนพื้นนะครับผมพลังโจมตี สองพันห้าร้อย นะครับผมซึ่งบาง deck มันจะมี concept ไม่เหมือนกันนะบาง deck บาง deck สามารถนะครับผมลดพลังของฝ่ายตรงข้ามได้มันก็เลยจะโจมตีได้นะครับผมบาง deck เนี่ย สามารถ buff พลังโจมตีได้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่ง จุดนี้มันสำคัญมากสำคัญยังไงเพราะว่าบาง deck เนี่ยเขาอาจจะยืนพื้นพลังโจมตี สี่พัน นะผม deck จากพวก maximum เนี่ยมันจะยืนพื้น สี่พัน หรือ สามพันห้าร้อย ซึ่งมันเยอะมากถ้าเราไม่มีการ buff พลังตัวเองหรือว่าเราไม่มีนะครับผมการลดพลังตัวการลดพลังของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนั่นหมายความว่าในในในตานั้นอ่ะมันหมายความว่าคุณ auto lose ไปเลยคุณแพ้แน่นอนเพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถลดได้หรือเพิ่มพลังตัวเองอ่ะคุณจะไปสู้เขาไม่ได้เลยเพราะว่าเขาพลังโจมตีมากกว่าอันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่ Rush Duel เนี่ยให้ความสำคัญมากเลยก็คือคุณต้องมาวางแผนนะครับว่าคุณจะ buff มอนตัวเองหรือ nerf มอนฝ่ายตรงข้ามยังไงให้มันแบบว่าให้คุณสามารถ โค่นมอนตัวนั้นไปได้นะครับผมถ้าไม่มีสิ่งสิ่งนี้ผมบอกเลยว่าคุณเล่นลำบากมากๆนะครับผมดังนั้น สาม สิ่งที่ผมบอกเลยก็คือตีทะลุ def นะครับผมยิงการ์ดฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะเป็น สาม อย่างที่ในหนึ่ง deck ควรมีนะครับผมเนาะซึ่งทุก deck เนี่ยมันอาจจะขาดไปอย่างหนึ่งหรืออาจจะขาดไปสองอย่างแต่ผมแนะนำว่าสัก deck หนึ่งอ่ะอย่างน้อยคุณควรมีไอ้สามข้อเนี่ยประมาณสองอันนะครับผมเนาะ ถ้ามันขาดไปสองอันผมมองว่า deck นั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ deck ที่ดีมากเท่าไหร่โอเคไหมครับ โอเค ทีนี้นะครับการจัด deck เนี่ยของ deck นี้นะครับผมมันจะต่างจาก Speed Duel เลยก็คือ การขั้นต่ำของ Rush Duel ต้องมีทั้งหมด สามสิบ ใบนะครับผมไม่เกิน สี่สิบ และแน่นอนครับโดยมาตรฐานเราจะจัดกันที่ สามสิบ ใบนะครับผมผมมองว่าอัตราส่วนที่ดีที่สุดคือประมาณมอนเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ใบ เวทกับดักประมาณ สิบ ใบพออันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับผมเนาะคุณจะแบบเพิ่มนี้หน่อยอันนี้แล้วแต่แต่อันนี้ที่ผมเล่นนะครับผมแล้วก็มอนใหญ่นะครับผมคุณควรใส่มอนเล็กเยอะๆหน่อยนะครับผมเนาะมอนใหญ่เก่งก็จริงแต่ว่าในจังหวะที่เราจั่วขึ้นมาแล้วมันมือมือผมว่าไอ้การมือเน่าเยอะที่สุดเลยก็คือมอนใหญ่มันขึ้นมาแล้วคุณทำอะไรไม่ได้นะครับผมเนาะอ่ะ ผมแนะนำว่ามอนใหญ่ทุก deck นะครับผมควรมีประมาณสัก ห้าถึงหก ใบนะผมผมมองว่าไม่เคยควรไม่เคยไม่ควรเกินหกนะครับผมมอนใหญ่ไม่ควรเกินหกเลยไม่งั้นมือมันจะเน่ามากๆนะครับผมผมผมคิดว่าอ่ะ ห้าใบอย่างเงี้ยดีนะครับผมหก หกเนี่ยผมว่าพอละนะครับผมเนาะโอเคทีนี้ เราเรารู้กันเรื่องกฎและการจัด deck ไปแล้วนะครับว่ามัน deck ที่ดีควรมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วควรมีกี่ใบอย่างไรนะฮะทีนี้เรามาดูกันที่ pacing หรือจังหวะการเล่นกันดีกว่านะครับผมนะทีนี้ผมจะไปไต่ที่บอทนะครับ pacing และจังหวะการเล่นของ Rush Duel เนี่ย เวลาผมอธิบายนะครับผมมันอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายนะครับ มาดูเป็นเรื่องง่ายๆว่าอ๋อ สแปมมอนไปตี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 ก็จบใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับที่เรามาดูกันที่จังหวะการเล่นนะครับผมจังหวะการเล่นคืออ่ะเราจะจั่วการ์ดจนกว่าการ์ดจะครบ ห้าใบถูกไหมครับแน่นอนจังหวะการเล่นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเท่าที่ผมเรียนมาตอนเล่น Rush Duel เลยนะครับก็คือ turn แรกเนี่ย การที่เราลงมอนในสภาพตั้งโจมตีเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมากที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่ามันจะเปิดจังหวะให้ฝ่ายตรงข้ามตีเราปิดเกมนะครับทีนี้ตัวอย่างเช่น โดยปกติครับผม Rush Duel นะครับผมสอง turn แรกไม่ว่าจะเป็นนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายเราเนี่ย เราควรคว่ำการ์ดเอาไว้ใน turn แรกไม่ว่าเราจะเริ่ม turn แบบว่าไม่ว่าเราจะเริ่มเป็นคนแรกหรือคนที่สองก็ตามสิ่งที่เราควรทำเลยก็คือเราควรนะครับคว่ำการ์ดอย่างนี้เอาไว้หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่า เป็นการ เตรียมของในการเล่น turn หน้านะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงไม่ลงมอนในสภาพหงายหน้านะครับผมแน่นอนก็คือถ้าเราหงายหน้าเนี่ย เราไม่รู้ว่าบนมือฝั่งตรงข้ามที่เขาหยิบมาใน turn แรกเนี่ยเขาสามารถ โอ ที เค เราได้ไหมนะครับเพราะว่าเนี่ย การ์ดเวทมนต์เราก็คือฟิวชั่นอย่างเงี้ยนะครับ หมายความว่าเราไม่เราไม่สามารถการอะไรเขาได้เลย ถ้าเขามีการ์ดดีพอเขาสามารถตีตีปิดเราได้ง่าย ๆนะครับผมเนาะจากนั้นก็จบ turn ครับ สิ่งที่เราควรทำต่อก็คือรอเขาเล่นนะครับ อ่ะ เขาก็ใช้ไปแต่นี้เป็น bot นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ โดยปกติแล้วคนที่เขาเล่น Rush Duel เป็นๆเนี่ย turn ถึง turn แรกของเขาเขาเองเขาเองก็จะไม่ไม่ตีมอนอย่างนี้มา เขาก็จะคว่ำการ์ดมาเหมือนกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ
ここまではすでに結果が分かっている化学反応に
อ่ะอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็คือเนี่ยพอมาเป็น turn ที่สามหรือว่า turn ที่สองของฝ่ายเราเนี่ยเราก็เริ่มเกมรุกของเราได้เลยนะครับ อ่ะจะเป็นยังไงทีเนี้ยอาจจะไม่ได้สำคัญแล้วนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวผมเล่นผมก็เล่นอย่างนี้นะครับ อันนี้เลยเป็นจุดอ่อนของคนที่เขาเล่นแบบว่านะครับ คนที่เขาเล่นแบบลงมันมาตีตีตีนะครับ ก็คืออย่างนี้เลย ก็คือคุณจะโดนสวนอย่างนี้ได้ง่ายมากๆนะครับ อ่ะ รอดูนะครับ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ นี่ฮะ ลดพลังโจมตีนะครับผม deck นี้สามารถลดพลังโจมตีได้ก็สามารถตีทะลุ def ได้นะครับ คืออย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือ pacing หรือจังหวะการเล่นนะครับ มันชนะง่ายมาก ถ้าสมมติว่าคุณเจอกับคนที่เขาบอกว่าไม่ได้เข้าใจการเล่น Rush Duel มากขนาดนั้นนะครับ แน่นอนมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็คือถ้าคุณเผลอตั้งโจมตีใน turn แรกเนี่ย โดยที่คุณไม่รู้ว่าเขามีการ์ดอะไรนะครับ คุณอาจจะโดนเองได้ และทีนี้เรามาดูกันว่าใน พี วี พี นะครับ การเล่นจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตไปดูที่ replay แล้วกันนะฮะ อ่าอ่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่า ผมเจอกับ deck อย่าง Oblivion นะครับ และผมจะอธิบายแบบว่าทีละ step เลยกันนะครับ อ่ะ มาปุ๊บ อ่ะ เกมของอ่า rank King of Game นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ฝ่ายเขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผม ซึ่งอ่ะ มาดูกันปกตินะครับ ดอกขึ้นมาครับผม อ่ะ เขาอาจจะลงมอนมานะครับผม อ่ะ ลงมอนมาต่อ อ่ะ เห็นไหมครับ ไม่ว่าเขาจะเล่นยังไงครับผม สุดท้ายแล้ว การจบบอร์ดคือเขาจะคว่ำ monster ในสภาพตั้งป้องกันเอาไว้นะครับผม เนาะ เพราะว่าเขา เพราะว่าเขากลัวว่าเราเองเนี่ยสามารถ ลดพลังโจมตีเขาแล้วก็ตีปิดเกมเขาได้นะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับ turn ต่อมาไม่ว่าเราจะเริ่ม turn แรกหรือ turn ที่สองนะครับผมมันเป็นการ เผามือก็คือนะครับผม มอนคว่ำหน้าทั้งหมดหมอบการ์ดทั้งหมดนะครับผมแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งเลยก็คือเขาเรียกว่าการเผามือครับผมเพราะว่าในกฎของ Rush Duel นะครับก็คือในทุกๆ Draw Phase เนี่ยเราต้องจั่วการ์ดจนกว่าการ์ดจะครบห้าใบถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราไม่ควรทำเลยก็คือเราดองการ์ดไว้บนมือนะครับผมนอกจากว่าเราจะใช้การ์ดใบนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเก็บการ์ดใบนั้นไว้จริงๆนะครับ นะฮะอ่ะเพื่อหาการ์ดใบใหม่เข้ามาอ่ะเขาก็หยิบมารับห้าใบ นะครับ อ่ะ สังเกตไหมครับว่า turn แรกของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาจะเล่นเกมรับกันก่อน แล้วพอ turn ที่สองนะครับผม เขาถึงจะเล่นเกมบุกกันนะครับอ่ะอย่างนี้ นะครับ เพราะว่าของเขาเริ่มพอเล่นละเขาก็ทิ้งเขาก็กด skill ไปครับ พึบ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 ไปนะครับ อ่ามาแล้วครับ เขาก็เริ่มเล่นเกมบุกแล้วครับเขาก็ตีเคลียร์ของเราไปก่อนนะครับปึ๊บ จุดนี้ครับจุดนี้เป็นจุดที่พอเคลียร์ไปนะครับเราก็มาวัดเกมกันว่าจะเป็นไงจั่วมาห้าใบครับผมผมใช้ skill search ในการฟิวชั่นขึ้นมานะครับมีมอนใหญ่มีมอนเล็กปกตินะครับ อ่ะ ก็ลงมอนไปปกติครับอ่ะ จั่วการ์ดอ่ะลงมอนใหญ่นะครับ ครับ อ่ะฟิวชั่นปกติครับไม่มีอะไรมากเล่นเกมบุกคืนนะครับ อ่ะ อ่ะก็ตีไปนะครับ อ่ะต่อไปก็คืออีกฝ่ายนะครับผมถ้ามือเขาดีเขาก็จะเล่นไปเกมบุกคืนแต่ถ้ามือเขาแย่เขาก็อาจจะเล่นเกมรับนะครับ
ベルギャートロトランザムクライネトランザムクライネの効果発動。
อ่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วหลังจาก turn แรกของทุกฝ่ายนะครับเขาจะเริ่มเล่นเกมเกมบุกกันเนี่ยผัดจะไปผัดจะมานะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ เขาก็เริ่มบุกคืนครับ
トランザム魔法カードギャラクティカフォース
อ่ะเขาก็เริ่มเล่นครับตีไป ตีไปครับ โอเคตีไป สังเกตไหมครับว่าอ่ะทีนี้นะครับ Rush Duel เนี่ยต้องจ่อยครบห้าใบซึ่งจุดๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมผมดองการ์ดไว้บนมือเยอะเนี่ยเท่ากับว่าผมสามารถจั่วการ์ดได้น้อยลงใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะเราต้องเราจะอยากจั่วการ์ดได้เยอะๆนะครับอ่ะมาครับ อ่ะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับตานี้อีกฝ่ายแพ้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขามีมอนนะครับผมตัวน้อยเนี่ยสองใบบนสนามนะครับก็คือไอ้การ์ดอย่าง นี่นะครับผมชาแซมไลแนกกับอะไรดีผมจำชื่อไม่ได้กับไอ้ตัวเหลืองๆนี่นะครับนั่นหมายความว่าถ้าผมลงมอนตัวใหญ่ได้ผมก็ตีเขาปิดเกมนะครับจบประมาณนี้นะครับ อ่า มันดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่าจังหวะการเล่นของแต่ละ deck ผมให้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ deck Rush เนี่ยมันจะเล่นคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ turn แรกของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาจะต้องตั้งป้องกัน เคลียร์มือหมดนะครับ แล้วก็พอ turn ถัดไปเขาถึงจะเริ่มเกมเริ่มเกมรุกกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง กฎเนี่ยโดยรวมนะผมว่าเล่นง่ายกว่า Master Duel เยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันก็สนุกดีนะครับผมเนาะโอเค ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่นะครับผมเล่น Speed Duel อยู่แล้วก็อยากมาเล่น Rush Duel นะครับ ส่วนใครที่แบบคิดว่าไม่ใช่แนวเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะก็ถือว่ามาฟาร์มเอาเพชรเอาแล้วกันนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากก็อย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ